สบายดีพี่น้องป้องไปสุขสุขคนตอนนี้ท่านกำลังฮับสมหวนะัวญาสตูดิโอเมื่อนี้จะพาท่านไปเบิ้งความสัมพันธ์ลาวไทยข้างไม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นทางศิลปินในวัยนี่แน่นอนว่าได้เลยว่าพี่น้องลาวไทยที่เข้ามาเบิ้งคลิปนี้คงต้องยิ้มไปตามๆกันอย่างแน่นอนและก่อนที่สุมเจ้าสิบปเบิง้งอย่าลืมสนับสนุนหวนะัวญาโดยการกดติดตามหรือกดซับตะไลให้กันในเดอ้อเดียวหอาไปเบิง้งพร้อมๆกันเลยไอซิงโตนำโชค เซตฮาแบกือทาง Facebook เฟซบุ๊กเสื่อนส่วนแบกือแต่งเพลงห่วมกันป้าไอสิงโตเ่าคือมาหน้าหักแท้เซตแรกไอสิงโตสมัครเป็นแฟนคลับเดอ้อมากหลายลายอ่ะอ่ะอ่ะว่ากันไปแบกือตอบโอ้ยดีใจายไอย้เอฟซีไอเดอ้อ มีโอกาสมาเที่ยวเรล่าเดอน้องสิาพาไปเที่ยวเดอ้อไอ้ไอ้สิงโตบอกขอบคุณหลายๆแต่งเพลงนํากันจากเพลงบค็อกและทางแบกือก็ดีใจลายและได้เคียร์กับไปว่าค่อยฟันไปบนนี้อ่ะอ่ะอ่ะนี่แหละความสัมพันธ์ลาวไทยแฟนๆลาวไทยคงรอวันนั้นมาหอดไว้ย่างใจจดใจจอย่างแน่นอนทางผู้ค่าก็เส้นเดียวกันและก็ขอให้วันนั้นมาหอดไว้เดอ้อสบายดี